เอาละครับ วันนี้มาเซาะแมกันนะผม วันนี้มาเซาะแมครับ กับลุงเจตครับ คลิปนี้ <laughs> มาอยู่น้ำห้วยเนาะ นี่ครับ ดูครับ
ห้วยต้นเดื่อ ห้วยต้นเดื่อ
<laughs> มาคลิปนี้จะมาหาแม มาเซาะหนอนรถ มาหาหนอนรถด่วนกันนะผม มาอยู่น้ำห้วยครับ อันนี้เป็นรอบๆ สวนนะลุงเจตเนาะ อ๋อ นี่จะเป็นน้ำห้วยครับ แถวนี้เย็นครับผม แถวนี้เย็นมากครับ อ๋อ ผาเดื่อ นี่ครับ นี่ เอา มันกินได้เนาะ อันนี้ อันนี้กินได้ครับ ดูครับ ลำกันนี่ มันเคยกินกับเตื้อ
มันเคยกิน
มันเคยกิน
กินลำลูกเนี่ย อร่อยลูก
อ๋อ หายากเนาะตรงนี้ ไหนพ่อ
จิ้มเอาโลโลโล จิ้มอร่อย
อ๋อ หมากโคกโลก <laughs> อ๋อ หมากโคกโลก นี่ครับ นี่
ป่า ไอ้ผมโคกป่า
เออ เออ กำไทยฮ้องเหรอ เสาวรส เออ เสาวรสป่าครับ นี่ เสาวรสป่า หวานหวาน เออ มันหวานหวานเปรี้ยวๆ ไปต่อครับ แถวนี้จะเย็นมากครับ โอ้ ดินถล่มมานี่ โอ้ แถวนี้ดินถล่มครับ ดูครับ นี่ ช่วงก่อนฝนตกเยอะมาก แม่นว่ะ อ๋อ แถวนี้ครับ เออ แถวนี้ดินถล่มครับ ครับ แถวนี้ก็ โอ้ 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 ดินดูด ดินดูด โอ้โห แถวนี้มายากมากครับ ดูครับ เนี่ย แถวเนี้ยดินถล่มครับ แล้วดู เป็นโคลน โอ้โห ต้องถอดรองเท้าอ่ะ เนี่ยครับ เข้าไปลึกแล้วครับ ดูครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วครับ โอ้โห แถวนี้มาโคตรยากครับ เพราะว่าดินมันดูด เป็นโคลน โอ้ ลุงผมเข้าไปในแล้วครับ ครับ ตอนนี้มาถึงจุดหมายแล้วครับ โอ้โห กว่าจะมาถึงก็ยากเย็นแสนเข็ญมาก นี่ครับ น้ำตก โอ้ มานี่ครั้งแรกนะนี่
ครั้งแรกเนี่ย
ครั้งแรกนะ แต่บ่เคยมาก็เพื่อน โอ้ แบบนี้แค่มีเนาะ
เขาจะมี
นี่ครับ ดูครับ น้ำห้วยครับ ดูครับ โอ้ เข้าไปในลึกเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็หน่อก็ล้มลงละ จะมีหรือเปล่าไม่รู้ครับ ต้องรอดูครับผม ต้องรอผ่อครับ เพราะว่ากว่าจะมาแถวนี้ก็ยากขนาดครับ ยากมาก ดินถล่มของเจ็ดวะ เข้ามายากเนี่ย โอ้ นี่ยังบ่มี มีน้ำเลี้ยงเหรอ อันโอ้ อันมีน้ำเลี้ยง มีน้ำเลี้ยง ถ้าอยู่ตางบนนู่น อ๋อ อันนี้ไม่มีครับ อันนี้ไม่มีครับผม ตางบนก็ไม่ค่อยมีอะเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ลุงผมก็ขึ้นไปข้างบนผม แต่ว่าผมขึ้นไปไม่ได้ครับ มันขึ้นยาก <laughs> ครับผม เนี่ย แถวนี้น่าจะมีอยู่ครับ นี่ แต่อันเมื่อกี้ไม่มีครับผม นะครับ เดี๋ยวลุงผมขึ้นมาบน ขึ้นไปบนครับ เนี่ย ผมขึ้นไปไม่ได้ครับผม เพราะว่ามันขึ้นยากมาก ดูครับ ดูข้างในครับ นี่ นี่ เนี่ย ลุงผมอยู่ข้างบนครับ เนี่ย นี่ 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 ดู ดู ซึ่งบอกว่าคลิปนี้ยากครับ มาถึงนี่ยาก ตัดแล้วครับ ตัดแล้ว นี่ครับ ก็ผมก็ทำการลากมาวางตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ ต่อไปก็เหลืออีกอันนึง ดูครับ โอ้โห กระบอกโคตรใหญ่ครับ ดู นี่ น่าจะมีนะผมนะ อันนี้เดานะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าครับ ต้องดู ครับ ต้องค่อยๆ ตัดครับผมเนี่ย เดี๋ยวมันก็ล้มเองครับ มันล้มมาฝั่งนี้แหละ ดูจากการคาดเดาละ นี่ แถวนี้มีหน่อไม้เยอะครับ หนอนรถด่วนก็ต้องมีเยอะบ้าง โอ้ โอ้ โห ต้นนี่ยาวขนาด เออ เออ นี่ โอ้โห นี่สูงมาก นี่ ต้องลุ้นครับว่ามันจะมีหรือไม่มี
ดูดีกว่า
นี่ เห็นนี่หนึ่งตัวครับ เห็นนี่หนึ่งตัว สงสัยน่าจะมีข้างบนครับ อ๋อ เจออยู่ครับ เจออยู่ แต่น้อยเดียวครับ นี่แค่นี้อยู่ อ้าว เรียบร้อยในซอยนี้ โอ้ มีครับ มี โอ้ มีนี่ แต่มันนี่ลูก ดูครับ เออ อ๋อ มันอยู่ตรงกลางๆ นี่ลูกเหรอ
กลางเด้
โอ้ ดูครับ ดูครับ
ดู
โอ้ โอ้ นี่นัก นี่นัก
เยอะ เยอะ
นี่มีที่ใส่นะครับ นี่
โอ้โห
โอ้
อีกา โอ้ นัก นัก
โอ้ นักนะ
เยอะ เยอะ เยอะมาก นี่สักห้าเงินพอใจเนาะ
เอามาเสียแฮงลูกบ่ ไม่อยากมาเสียเที่ยว เนี่ยดูครับ โอ้โห นี่เยอะ นี่เยอะ อันนี้เป็นอย่างขี้มันกะ
ขี้มัน ขี้มัน นี่เรียกว่าขี้มันบอก เนี่ย
ใส่เลยครับ โอ้ โต โต โต
เป็นกั้ง โอ้ กั้งชอบ
โอ้ ปลากั้งมักอะ
กั้งมัก
นี่ดูครับ โอ้โห
ดูกล้องต่อไป มีหรือเปล่าเนี่ย เออ
อันนี้หมาหมี นี่คือหมาหมี โอ้ เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ มันอยู่ โอ้ อยู่บนนี่ อยู่บนนี่
มีคนเฮ้ย มีคนน้ำเลี้ยง มีลูก
อ๋อ โอ้ โอ้ บนนี้นัก บนนี้นัก
เยอะหน่อยนะ
โอ้
ต้องมีเยอะนะ
โอ้ แต่ว่ามันอยู่บน
ละเอียดแค่
แม่นว่าหมีแล้วเนี่ย แน่ ซอกแม้มันต้องลุ้นบอกเจ็ดบอก
ต้องลุ้นนะครับ ลุ้นเอง
ใส่ลงไปนะครับ โอ้ กอกจีน้ำปลาได้สองคาบ
นั่นขอโทษ
โอ้ โต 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 ไปอยู่ตำบลนี่
เอาเก็บเลย เก็บ เก็บ เก็บไป เก็บไป
อ้าว เก็บใส่ เก็บใส่ครับ
เอานั้นออกก่อน
นี่นะ โอ้ อยู่นี่ลูก โอเค
ขึ้นไปกินหออยู่ป่ะ
ไม่ค่อยไปหอ กินหอ <laughs> กินบ้านไปแล้ว
บ้านเนาะ
โอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ เซาะตึงลำแล้วอยู่ข้างบน <laughs> อันนี้คือผลงานครับ นี่ น่าได้สองอันนะ ตอนนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะผม นะ ไป ตอนนี้ก็กลับบ้านก่อนนะผม เพราะว่าเราได้มาแค่นี้ครับ นี่ นี่ผลงานทั้งหมดได้มาแค่นี้ <laughs> เดี๋ยวต้องกลับบ้านก่อนนะผม เพราะว่าตอนนี้มันเที่ยงกว่าแล้ว ตอนนี้เที่ยง 40 โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เราเข้าไปข้างในนู่นผม มาข้างในนู่นเลย โอ้โห โคตรยาก โอเค เรียบร้อย เป็นการทำคลิปที่โคตรเหนื่อย เหนื่อยมาก <laughs> คือการหาหนอนรถด่วนนี่มันไม่ใช่ง่ายๆแล้วเนี่ย เมื่อกี้เราเข้าไปข้างในนู่นน่ะ นู่นน่ะ เนี่ย ข้างในนู่นเลย เข้าไปโคตรลึก โอ้โห โอเคครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ต้องขอตัวกลับบ้านก่อน โอเค พอแล้วครับ คลิปนี้เหนื่อย <laughs> นี่เราเดินมาจากข้างล่างนู่น เดินขึ้นมา โอ้โห เหนื่อยชิบ อ่ะ พอ
โอ้โห
หนักอยู่อะ
เออ ก็นี่นะ เตียงเพลตรงนี้ นี่ตรงนี้นะ
จะหนักอยู่เหรอ ไหน
ดู เอา ถ่าย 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 ถ่าย
นี่ดู ดู ดู นี่ โอ้
นี่นะ
กินข้าวได้สองมื้อ
ถ่าย ถ่ายเข้าหน่อยฮะ
นี่หาละ หาละ หาละ
หาละ หาละ
ละ เนี่ย เรียบร้อย ก็กินยำใส่หัวเจ็บ
ไหน
ออกละ ดึงละ ดึงละ เป็นหนามตั้งตีน
หนามกะ
นะ โอเคครับ คลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับ ไป เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ